ออกแบบตัวละคร 9 ธาตุในโลกแฟนตาซีนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมาออกแบบ 9 ธาตุในโลกแฟนตาซีนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้ออกแบบตัวละครตัวแรกไปแล้วนะครับ คือธาตุไฟนะครับถ้าพร้อมมาแล้วขอคนละ1ไลค์1ติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาออกแบบตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับ ก็คือว่าจะออกแบบตัวละคร 1 ตัวนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์อสูรหรือสัตว์เทวะหรือว่าสัตว์ อีกหนึ่งตนนะครับ เกี่ยวกับธาตุน้ำแข็งนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ซึ่ง ตัวนี้นะครับตัวน้ำแข็งเนี่ยผมก็จะออกแบบเป็นตัวผู้ชาย โดยมีลักษณะนิสัยนะครับ ธาตุน้ำแข็งนะครับต้องมีนิสัยที่เย็นชาเยือกเย็นนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รูปแบบ สีผมเนี่ยก็จะเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็ ดวงตาสีฟ้านะครับ มีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับ ใช้อาวุธคทานะครับ ใส่ถุงมือ แล้วก็ผ้าคลุมเป็นขนสัตว์สีขาวเหมือนหิมะนั่นเองนะครับ ก็ อุณหภูมิก็ติดลบเยือกแข็งเลยนะครับ พลัง ทีแรกเนี่ยสัตว์อสูรผมก็จะ ออกแบบให้เหมือนกับตุ๊กตาหิมะนะครับ แต่ว่า ลองคิดดูใหม่นะครับ ผมก็จะออกแบบเป็นสัตว์ดีกว่านะครับ เป็นจิ้งจอกหิมะนั่นเองนะครับ โดยออกแบบชุดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อนอกเนี่ยก็จะเป็นขนสัตว์นะครับ จะอาจจะเป็นขนหมี หรือว่าขน จำพวก หมานะครับ ขนตระกูลที่มันแบบขนดอกดอกฟูๆนั่นเองนะครับ
Deluded. I'm the one who's always sorry, the
<coughs> ก็ลักษณะท่าทางนะครับ ก็
I offer all of the
ตัวละครเอกเนี่ยก็จะเอามือเนี่ยเสยผมนิดนึงนะครับ เพื่อความแบบเก๊กเย็นชานิดนึงนะครับ
I wish I wasn't struck by Cupid.
โอเค
I wish when I first saw you, I knew this.
แล้วก็ทรงผมเนี่ยก็จะเอาแบบทรงผมที่แบบเซอร์เซอร์นิดหน่อยนะครับ เอาผมลงนะครับ ไม่เหมือนกับตัวแรกนะครับธาตุไฟนะครับ ผมต้อง ออกแบบธาตุไฟเนี่ยให้ผมมันจะชี้ขึ้นมาเหมือนไฟนั่นเองนะครับ โอเค
I could feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมออกแบบธาตุอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยออกแบบสวยหรือไม่สวยประการใดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็พยายามที่จะตัดเส้นนะฮะ วาดรูป ออกแบบให้มันสมส่วนกันนิดนึงนะครับ โอเค ก็ตรงไหนที่แบบ <coughs> ไม่สมส่วนเราก็จะมาแก้เรื่อยๆนะครับ คือการวาดเนี่ยมันก็ บางทีเราก็คำนวณยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้วาดกับมือเพราะว่าการวาดกับมือเนี่ยผมก็จะคำนวณว่าเส้นอยู่ตรงไหนตาสองข้างอยู่ตรงไหนนะครับ แต่นี่วาดกับคอมมันก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องกะกะให้มันเท่ากันสมส่วนนะครับ <coughs> ซึ่งสัตว์อสูรเนี่ยก็บอกเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าตอนแรกเนี่ย ผมก็จะออกสัตว์อสูรเป็นตุ๊กตาหิมะโง่ๆนะฮะ แต่ดูแล้วมันโง่เกินไปนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยว
Silhouettes of you are like a taunt.
เปลี่ยนเป็นจิ้งจอกสี ขาวนะครับ
Never really know just what you want.
เป็นจิ้งจอกหิมะนั่นเองนะครับ
With you I don't ever feel calm.
ลบลบ ลบเดี๋ยวลบ
I could feel the sweat inside my palm.
โคตรโง่เลยนะ ตอนแรกไม่รู้
Play with me like cats and a string.
คิดอะไรนะอยากวาด ตุ๊กตา หิมะ
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
ก็ปิด แล้วก็แก้นะฮะ
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
โอเค
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
ก็ใช้ เวลานานพอสมควรนะครับ แต่ละคลิป เนี่ยผมบอกไว้เลย
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
นะครับผม ใช้เวลาเป็น 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็เป็น
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
ได้ เลยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ
Oh,
ไอ้นี้มัน เป็นการ
everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
วาดสดนะฮะ ก็อะไรที่มันจะมีการผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ ผิดพลาดก็ลบแก้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจแล้วก็เห็นว่ามัน ครบแล้วนะครับ แล้วก็สวยออกมาสวยนะครับ ออกมาดีนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะวาดเป็นคทาแบบเป็นหอกนะครับ ไม่รู้ว่าคทาจะวาดยังไงดีนะครับ แต่ว่า คิดไปคิดมานะครับ เอาคทาแบบวงกลมนี่แหละ เป็นลูกแก้วคริสตัลนะครับ คริสตัลที่สามารถปล่อยพลังเวทออกมาได้เยอะเลยนะครับ เป็นคริสตัลน้ำแข็งนั่นเองนะ ตอนแรกผมจะวาดในรูปแบบหอกน้ำแข็งนะครับ แต่ว่ามันก็ดูแบบไม่ค่อยเข้ากันนะ ก็เลยต้องวาดแนวแบบนี้นั่นเองนะ มาลงสีกันเลยนะครับ ก็ ผ้าคลุมด้านหลังเนี่ย ผมก็จะทำให้มันเป็นสีขาวนั่นเองนะ ก็เป็นขนสัตว์สีขาวให้เข้ากับธีมแบบ จำพวก ชาวเอสกิโมนะครับ หรือว่าแบบ นักเดินทางที่อยู่ในอากาศหนาวนะครับ ก็ต้องใช้แบบ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยก็แบบ ก็คือว่าปกป้องความหนาวนะครับ ก็คือใช้แบบขนสัตว์นั่นเองนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เหลือ ไล่สีแสงเงาบนใบหน้านะครับ แล้วก็ทรงผมด้วยนะครับ ก็จะไล่แสงสีเงานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดแล้วนะ ก็เริ่มลงเงาไปเลยนะครับ ก็ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ คลิปออกแบบตัวละคร9ธาตุในโลกแฟนตาซีเนี่ยก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ คลิปแรกเป็นธาตุไฟ คลิปที่2เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ คลิปที่3ยังมีอีกหลายธาตุเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม ธาตุอะไรก็คอมเมนต์ช่วยคิดหน่อยนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะออกแบบธาตุอะไรดีนะฮะ โอเค ไอเนี้ย <coughs> สัตว์อสูรนะฮะสัตว์ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์อะไรวะ สัตว์เลี้ยงนะ เอาสัตว์เลี้ยงก็ได้อะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็ลบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะวาดใหม่นะครับ เสื้อเนี่ยผมก็จะออกแบบเป็นสีกลมนะครับ เพื่อที่จะให้ตัดกับขนสัตว์นั่นเองนะครับ ส่วนอสูรรับใช้ตาของมันเนี่ยผมก็จะออกแบบให้เป็นจิ้งจอก ตาสีน้ำเงิน นะครับ เพื่อที่ให้เข้ากับธีม น้ำแข็งนั่นเองนะครับ โคตรเท่จับไปล่ะ ก็ ส่วนอสูรรับใช้เนี่ยผมก็ วาดแบบ ก็ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นไปที่คนมากกว่านะครับ ขนาดไม่ได้เน้นนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับ คลิปเต็มเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเต็มๆนอนเนาะ3คลิปนะครับ ผมอัด 3 รอบเลยนะครับ ก็ที่มือเนี่ยก็ใส่ถุงมือนะครับ โอเค เสื้อสีกลมมือใส่ถุงมือ1ข้างนะครับ แล้วอีกข้างเนี่ยไม่ใส่ถุงมือนะครับ ข้างที่จับคาถานั่นเองนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดพวกเสื้อเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็เก็บแสงเก็บเงาตามเสื้อเลยนะครับ ก็จะวาดมือที่จับคาถานั่นเองนะครับ ด้ามจับก็จะออกฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ <coughs> ให้เหมือนกับเป็นน้ำแข็ง ด้ามจับเนี่ยมันทำมาจากน้ำแข็งนะครับ โอเคนะครับ ส่วน background เนี่ยผมก็จะออกแบบลงสีให้เป็นสีฟ้าขาว เพื่อให้ สื่ออารมณ์ถึงความเยือกเย็นนะครับ แล้วก็ จะวาดเกล็ดหิมะจางๆไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ ให้รูปภาพมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ใส่แสงเงาเก็บรายละเอียดทั้งหมดแสงในคาถานะครับ และเดี๋ยวเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็จะวาดเอฟเฟกต์ของพลังเวทของตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ ส่วนตาเนี่ยสีตาผมก็จะออกแบบเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินฟ้าเยือกเย็นนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ
Wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
โอเค
With you
มาใส่เอฟเฟกต์เลยนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะใช้เอฟเฟกต์เหมือนกับที่วาดให้จิ้งจอกเลยนะครับเป็นเหมือนกับพลังเวทสีฟ้าพุ่งพรวดออกมาจากคทานะครับแล้วก็พุ่งพรวดออกมาจากสัตว์อสูรรับใช้นะครับ
Set me free.
ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับ โอเคนะครับก็วาดเอฟเฟกต์เล็กน้อยๆนะครับแล้วก็วาดสะเก็ดหิมะตกลงมาด้วยนะครับสีขาวก็วาดเกล็ดหิมะจางๆด้วยนะครับเพื่อความวาดเป็นองค์ประกอบที่เป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับก็จะทำให้เห็นว่ามันอุณหภูมิติดลบได้จากพลังเวทเลยนะครับเมื่อตัวนี้ใช้พลังเวทนะครับทำให้อุณหภูมิติดลบไปโดยปริยายถ้าชอบผมก็ละ1ไลค์1ติดตามนะครับอยากให้ผมออกแบบธาตุอะไรต่อคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน